พี่น้อง เจสี่ พลลำ โตตลกมือหนึ่งของภาคอีสานกะว่าแม่น ออกจากซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้ว เฮามาทำความรู้จักกันกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ รู้จักกับเจสี่ พลลำ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นี่แตกออกจากคณะระเบียบวาทศิลป์เด้ ระเบียบวาทศิลป์นี่ลูกน้องเพิ่นอันแตกออกไปหลายคณะ บอย ศิริชัยก็ออกจากระเบียบวาทศิลป์ไปตั้งบอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย หมอลำขวัญใจแฟนๆ แมน จักรพันธ์ก็แตกออกจากระเบียบวาทศิลป์ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกรก็แตกออกจากระเบียบวาทศิลป์ ซานเล้าบันเทิงศิลป์โดยบูธ จักรพันธ์ลำเพลินก็แตกออกจากระเบียบวาทศิลป์ โดยเอาเจสี่ พลลำมาอยู่นำ มาเป็นผู้บริหารพร้อม เจสี่ พลลำก็ใช้นามสกุลอีพ่อระเบียบ อีพ่อเอเด้ ภักดี พลลำ ระเบียบ พลลำ อันนี้เจสี่ พลลำ เพราะว่าเป็นลูกหม้อของระเบียบวาทศิลป์ มาอยู่กับซานเล้าบันเทิงศิลป์ในฐานะผู้บริหาร บัดนี้เกิดอีหยังขึ้นบัดนี้เนี่ย เจสี่ พลลำจั่งได้ออกจากซานเล้าบันเทิงศิลป์ ลาวโพสต์ว่า หมดวาระกะจากซานเล้าแล้วเด้อ ไผสิจ้างกะจ้างจ้า ด่วน 5555 พะนะว่านั่น แล้วก็มีแคปเอาคำเว้าในข้อความในเมสเซนเจอร์มาว่าจักผู้ใดบุเขียนหาลาว ลาวบ่บอก ลาวเขียนมาถึงลาวว่า ผมให้พ้นการเป็นสภาพศิลปินตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เหตุผลมียุยงปั่นป่วนชักชวนศิลปินภายในสังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์ สร้างความกดดันและไม่สบายใจให้กับศิลปิน งานเจ้าภาพรับไว้ที่บ่มีสัญญา บ่มีมัดจำ และบ่มีการลงชื่อผู้บริหาร ผมบ่รับผิดชอบใดๆ ทั้งสิ้น ขอยกเลิกคิวงานทั้งเบิด นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป หากเจ้าภาพต้องการจ้าง โทรมาที่หมายเลขจุดๆๆๆ ขอบคุณครับ พะนะว่า จักว่าผู้ใดส่งข้อความมาหาลาว ลาวแคปชั่น แล้วก็มาให้ละ ลาวให้พี่น้องอ่านว่าผู้นี้นะ สั่งให้ลาวพ้นจากสภาพการเป็นศิลปินตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป พะนะว่า จากซานเล้าบันเทิงศิลป์ บัดนี้ก็มีไลฟ์สดของหัวหน้าบูธจักรพันธ์ ซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้ ลาวมาเว้าว่า ลาวบ่ระบุชื่อ ลาวมาเว้าว่า มีคนหนึ่งมาปั่นป่วนยุยงในคณะเฮานี่ละ ว่าเจ้าของมีอำนาจเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ได้ ชักชวนลูกวงในทีมงานออกไปตั้งคณะใหม่ พะนะว่านั่นน่ะ ทั้งที่เจ้าของนั่นก็ยังรับเงินค่าจ้างจากหัวหน้าวงคณะนี้อยู่ มาสร้างความปั่นป่วนให้กับคณะ ลูกน้องบางคนน่ะไห้มาหาผม มีฮอดเจ้าภาพบางคนโทรมาหาผมว่าแม่นอีหลีติ ว่าเขาเจ้าสิแยกวงตั้งวงใหม่ มีผู้นั้นออกไปอยู่นำ มีผู้นี้ออกไปอยู่นำ ซึ่งเป็นศิลปินในสังกัดผม พะนะว่า บูทจักรพันธ์ลำเพลินออกมาไลฟ์สด แต่บ่ระบุถึงไผ จักว่าสิแม่น จักว่าสิเกี่ยวกันกับโพสต์ของเจซีบ่ เพราะว่ามันขโมะกันกับโพสต์ของเจซีว่า เจซีเนี่ย หมดวาระจากซานเล้าแล้วเด้อ ไผสิจ้างกะจ้างจ้า ด่วน แล้วก็มีแคปชั่น แล้วก็มีแคปหน้าจอข้อความที่เพิ่นเขียนมาบอกเจซีว่าผมให้พ้นจากสภาพศิลปินตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป เหตุผลมียุยงปั่นป่วนชักชวนศิลปินภายในใต้สังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์ สร้างความกดดันและไม่สบายใจให้กับศิลปินพะนา พะนะ หลังจากบูทจักรพันธ์ออกมาไลฟ์สด หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันแท้โคบโคบ ให้กำลังใจเด้อ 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 สู้ๆ เด้อ ประมาณนี้ มันเลยหลังจากเจซีโพสต์ว่าเจ้าของนี่ หมดวาระจากซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้ว ไผสิจ้างก็จ้าง คนก็แห่โคบโคบมาให้กำลังใจ ให้กำลังใจเด้อแม่ สู้ๆ เด้อแม่ สู้ๆ เด้อ มาตั้งหมอลำนำกันเด้อ ต่างคนต่างมีกำลังใจล้นหลาม เอา มีกำลังใจให้กันก็ดีใจนำเนาะ ก็บ่รู้ว่าเกี่ยวกันบ่ละ สองโพสต์เนี่ย ก็ให้พี่น้องป้องปายพิจารณาซ่อมกันต่อไป ว่าเหตุการณ์ต่อไปสิเป็นจั่งใด บูทจักรพันธ์ออกมาเว้าแล้ว แต่ว่าเจซีบ่ทันออกมาเว้าแล้ว ตอนนี้เจซีรู้สึกว่าสิไปอยู่กับสาเกต สาเกตนครบ่เหรอ โอ้ย ตาย ข้อยบ่ได้อันเมมชื่อคณะใหม่แล้วมา ขออนุญาตบาดคำ จำได้แต่ว่าสาเกต สาเกตนี่ล่ะ แล้วก็ว่าผู้ใดอยากติดต่อว่าจ้างงานก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์นี้ พะนะว่านั่นน่ะ แล้วก็รับสมัครแดนเซอร์ รับสมัครนักร้องหญิงชาย ประมาณว่าลาวก็สิฟอร์มทีมใหม่ ก็เบิ่งต่อไปว่าเหตุการณ์สิเป็นจั่งใดพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกกำทุกฝ่ายนั่นละ บูทจักรพันธ์ลำเพลินออกมาเว้าแล้ว แต่รอเจซีออกมาเว้า หรือว่าเจซีลาวสิบ่เว้าก็บ่จัก พี่น้องเอ๋ย ซ้อมต่อไปพี่น้อง <laughs> พ่อเอะก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ลูกเต้าเป็นจั่งซี้ พ่อเอะสิว่าจั่งใดเนาะ พ่อเอะระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเนาะ <laughs> คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง มาเว้าเรื่องหมอร้องหมอลำคณะนั้นคณะนี้ให้พี่น้องป้องไปและรับฟังจากเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ